สวัสดีค่ะ เทวิกาเรียกทรัพย์นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากเช็คพลังงานดวงนะคะ สามารถทักกันเข้ามาได้เลยเนาะในช่วงนี้นะคะเรามีนะเรามีทั้งแบบดูดวงฟรีให้นะคะอ่ะเรามีกลุ่มฟรีให้นะคะอ่าสามารถอยู่ในกลุ่มหรือสามารถเข้ามาดูที่บ้านได้เลยนะคะอ่าเนาะถ้าใครที่มาไม่ได้เดินทางไม่ได้นะคะ วี ไอ พี ก็มีนะคะสำหรับใครที่อยากดู วี ไอ พี นะคะ คุณนะคะสิ่งที่คุณจ่ายเข้ามาคุณจะได้กลับคืนไปมากกว่านั้นแน่นอนนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับเนาะเอ่อคุณจะรู้ทิศทางดวงของคุณที่จะเกิดขึ้นสิ่งที่คุณจะเป็นไปนะคะอ่ะ วันนี้นะคะขอเช็คดวงให้กับคนที่ หยุดฟังนะคะ นี่คือดวงของคุณนะเราตั้งจิตอธิษฐานไว้นะใครที่หยุดฟังคลิปนี้ นะคะ คุณจะเจออะไรบ้างนะสามวันเจ็ดวันนี้คุณจะเจอแน่นอนมามาดูซิสามวันเจ็ดวันนี้จะเจออะไรนะคะอ่ะ ขอสามใบ ขอสามใบสามวันเจ็ดวันนี้คุณจะเจออะไรนะคะอ่าตั้งจิตดีๆนะนี่คือพลังงานดวงของคุณเองนะคะ ว้าว สามวันเจ็ดวันนี้มีเกณฑ์ได้จับเงินได้หยิบเงินยินดีด้วยจะมีข่าวดีเรื่องของการเงินเกิดขึ้นนะคะนะอ่าเงินได้แน่นอนเงินได้แน่นอนแม่จ๋าอ่าไม่ได้แค่เงินนะได้คนรักคู่รักด้วยสำหรับคนที่โสดยินดีจะมีคนที่ใช่คนที่ชอบนะคะมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่กับคนรักคู่รัก นะคะได้คนมารักนะมันไม่ใช่แค่เขารักคุณนะคะคุณก็รักเขาด้วยนะเออยินดีข่าวดีนะสำหรับใครที่อยากท้องมีน้องก็จะท้องนะคะและคุณก็จะมีโชคดีข่าวดีในเรื่องของการเงินด้วยนะคะอ่ะ สามวันเจ็ดวันได้แน่นอนนะจ๊ะ ในช่วงนี้จะเหนื่อยหน่อยเนาะถึงจะเหนื่อยหน่อยนะคะปรึกษาใครไม่ค่อยได้เลยช่วงนี้จะนิ่งเงียบกับปัญหาแต่บอกเลยนะสิ่งที่คุณทำอยู่นะคุณผ่านไปได้แน่นอนคุณเก่งอะนะคะเก่งมากๆเลยนะคะอ่าอยากกอดใครสักคนใดคนนึงเนาะแต่ก็ผ่านมาได้ทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักคู่รักมีก็เหมือนไม่มีหรือคนที่โสดหรือคนที่ เลิกลากันไปนะคะมีเกณฑ์จะได้พบรักครั้งใหม่ที่ดีเกิดการเริ่มต้นใหม่คบกันนะคะคู่นี้ก็คือรักกันนะต่างคนต่างรักกันคุณจะเจอคนที่คุณชอบนะคะและใช่สำหรับคุณนะถือว่าเป็นข่าวดีนะในเรื่องของการเงินก็ดีการเงินคุณก็จะเปิดให้สามวันเจ็ดวันคุณได้แน่นอนนะคะสมแล้วค่ะกับที่คุณแบกภาระแบกหนี้สินแบกทุกสิ่งทุกอย่างแบกคำว่าครอบครัวเก่งมาได้สักขนาดนี้เนาะอืม คุณจะเจอแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วค่ะยินดีด้วยนะคะรอฟังข่าวดีได้เลยนะ